รู้ลึกเรื่องวิตามินซี วิตามินซีคือกรดแอสคอบิก มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนำมาใช้ทั้งในอาหารเสริมและเครื่องสำอาง นี่คือโครงสร้างโมเลกุลของกรดแอสคอบิก ประโยชน์ของวิตามินซี 1. เสริมสร้างคอลลาเจนต่อต้านริ้วรอยแห่งวัย 2. เพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิว 3. ลดเลือนจุดด่างดำรอยสิว 4. ปกป้องและฟื้นฟูผิวจากแสงแดด 5. ช่วยสมานแผลบนผิวให้หายเร็วขึ้น ในทางปฏิบัติไม่ได้นำวิตามินซีมาใช้ในรูปของกรดแอสคอบิกโดยตรง แต่นำมาใช้ในรูปของอนุพันธ์ คือ derivertive หมายความว่าสูตรโครงสร้างของสารยังคงเป็นเค้าโครงของกรดแอสคอบิก แต่อนุมูลที่มาเกาะที่โมเลกุลเปลี่ยนไป เช่นเปลี่ยนเป็นอนุมูล ethyl เป็นต้น นี่คือสูตรโครงสร้างของ ethyl ascorbic acid ตัวอย่างของอนุพันธ์ของวิตามินซีคือ
Ethyl ascorbic acid. Bisglyceryl ascorbate. Caprylyl 2-glyceryl ascorbate.
ซึ่งทำงานร่วมกันช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะ เพราะผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ลดรอยดำรอยแดง อนุพันธ์ของวิตามินซีทั้ง 3 ชนิดนี้มีอยู่ในซูเปอร์ซีเซรั่มของเดอะเบสเต้เป็น 3 ล็อก ล็อกผิวสวย ล็อกความรวย ล็อกความฝันของคุณ ยังมีวิดีโอสาระความรู้ให้คุณชมอีกนะครับ